ไม่ยัง
ได้อยู่นะ บางนั้นหนีไปผู้เดียวเลยบ่
อืม
เดี๋ยวขวดฟาดหัว ฮะ
เออ
ถามมันด้วยเป็นยังไง ถามมันด้วย
กูเจอคนนะกูเจอคนอย่างมึงเลยนะ
พี่เป็นไรอ่ะ
หมูเขาพี่
ไอเขามาขายบริการให้ผมแล้วผมมีตังค์อยู่แค่180 เขาไม่ยอมอ่ะ
ไม่เกี่ยวเลยพี่ไม่เกี่ยว
บริการอะไรครับ
วิ่งหนีเฉยเลยอ่ะ
เพราะว่า เนี่ย
ค่ะ
ตังค์ผมหมดกระเป๋าแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมถามก่อน
มึงวิ่งหนีเฉยเลยไอ้เหี้ย
เขา
เขามาขายอะไรเขามาขายอะไร
จะเอา
มันเย็ดตูดผมอ่ะว่าผมเจ็บแค่ไหนอ่ะ
ผมมีตังค์อยู่แค่180อ่ะแล้วทีนี้ผมก็ซื้อเบียร์ให้เขาไปขวดนึงอ่ะ
มึงเย็ดตูดกูบอกว่ามึงให้กู 500ไอ้เหี้ยมึงเย็ดตูดกูอ่ะ
ผมให้เบียร์เขาไปขวดนึงแล้วผมไม่มีตังค์
อ๋อ
ถ่ายเลยพี่ถ่ายเลย
อ่ะพี่เนี่ยผมหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
อ่า
แล้วให้เอาไปเท่าไหร่ละ
แล้วทีเนี้ย เขาจะไม่ยอมคือเขาอยากได้อีกเพิ่มอ่ะ
มันให้ผม 200ตอน
อืม
คือผมไม่มีแล้วอ่ะครับพี่ผมหมดแล้วเนี่ย
แรกบอกว่าให้ 500 มันเย็ดผมเย็ดแรงเย็ดเหมือนหมาเหมือนควายอ่ะ
หมด
อ๋อ
อ่า
ทุกบาทเลยอ่ะพี่
เย็ดในป่าแล้วเย็ดแบบบอกเดี๋ยวพี่ไปกดตังค์มาจะหนีผมเมื่อกี้
แล้วเขาไม่บอกราคาผมทีแรกผมจะรู้ไหมอ่ะ
อ่า
แหมมึงอย่ามาโกหกมึงกูบอกแล้วครับแล้ว500มึง
ดูกระเป๋าผมเขาก็ชากไปอ่ะ
ไม่ได้กูไม่สนใจเพราะว่าวันนี้กูโดนเย็บกูเจ็บตูดมากเลยวันเนี้ยกูไม่ยอมเพราะมึงรู้เสียใจของมึงมึงจะวิ่งหนีกูเมื่อกี้
แล้วทีเนี้ยเขาจะขวดเบียร์ฟาดหัวผมอ่ะ
ไม่ฟาดไม่ฟาดกูไม่ฟาดแต่มึงอ่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้
มึงจะหนีกู
เขายึกแล้วเขายึกใส่แล้วเขายึกจะฟาดหัวผมแล้ว
มันเย็ดผมนี่มันเย็ดผม
เขายึกจะฟาดหัวผมแล้ว
มันเย็ดเหมือนหมาเลย
ใจเย็นใจเย็นแต่
ผมมีตังค์แค่200 กว่าบาท
ให้เขาไปหมดตัวแล้วใช่ไหม
มันเย็ดเหมือนหมาอ่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีตังค์อยู่เท่าไหร่หมด
ตอนนี้ผมไม่มีแล้ว
หรือยัง
มันบอกว่ามันจะไปกดตังค์ให้ผมอ่ะ
พี่ เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย
ไม่ให้ผมมา200มันเย็ดตูดผมเชอะเนี่ย
อ่า
เลือดออกเลยพี่มันเย็ดเหมือนหมาใน
เออ
อ่า
ป่าเนี่ย
ถ้างั้นก็จัดการให้เขาเรียบร้อยนะถ้ามีตังก็แต่ถ้าไม่มีตังก็มาคุยกัน
ไม่ได้ มันเย็ดผมเลือดออกเลยพี่ไม่ได้พี่ผมเจ็บอ่ะมึงไปเอาเงินมาเลยมึงบอกว่าให้ 500
ถ้าเขาไม่มีตังค์อะไรยังไงอยู่ที่นี่
พี่ผมไม่มีจริงๆครับตอนนี้คือผมหมด
มันตอแหล
ทุกบาทแล้วใน
นะ
ATM ผมก็มีอยู่ไม่ถึง500 เลยมีอยู่แค่ 100 กว่าบาทเองใน ATM ผมอะ
ตอแหลมึงตอแหลดอกแล้วมันมึงบอกกูตอนแรกอ่ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
มึงเย็ดกูเสร็จแล้วนะมึงแตะแล้วมึงพูดอย่างนี้ได้ไง
ไปตู้เอทีเอ็มให้กดให้เขาดูเลยบอกเขาไม่มีตังค์เออไม่ได้จบกัน
ไม่คือถ้าไป
ไปกดทีนะ
อ่ะ
กดให้เขาดูเขาก็ไม่เชื่อผมเหมือนเดิมเพราะว่า
ต้องเชื่อดิถ้าเขาไม่มีตังค์
เชื่อไหมเชื่อไหมถ้ากดตังค์
เขาไม่
ผม
ให้ดู
คือตอนเนี้ย
แค่อยากได้เงิน 500 เพราะ
เขาจะเอาอย่างเดียวพี่
เดี๋ยวฟังก่อนดิถ้าเขาไปกดตู้เอทีเอ็มถ้าเขาไม่มีตังค์ล่ะจะยอมไหม
ผมเจ็บ
แล้วเขาก็ไม่จบ
เขาไม่มีเขาก็ยอมไง
เออก็
งั้น
ไม่
แต่
โอเคไป
น่ะก็บอกไป
มันเจ็บ
แล้ว
กดให้เรา
พี่
ถ้าเกิดเขาไม่
ไป
ดูเลย
ยอมล่ะ
ตู้นั้นเลย
รู้ไหมว่ามันเจ็บอะไรมันเจ็บใจเจ็บที่ตูดไม่พอยังเจ็บ
เออโอเคโอเคเ
เดี๋ยวเรา
ใจอีก
ดินไปตู้นั้นก่อนไป
ไปกดให้
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ยอมมาทำไงผมก็เจ็บตัวฟรีอีก
ตู้เอง เดี๋ยวผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
อยู่เขาอยู่ไหม
ผมอยู่
นึกว่าอะไรฮะ
ไอ้เย็ดเป็ด
นึกว่าปล้นกันไอ้เหี้ย แม่งเย็ดตูดกันชิบหาย
ไปกด ถ้าไม่มีก็จบ ไอ้เย็ดเจ้แม่งไง ล่อตูดกันแล้วไม่มีทางจ่าย
แมสข่อยเด้ เอา โอ้ เจ้าบ่ได้เอาถุงนั้นลงให้ข่อยบ่
ถุงหยัง ถุงแดง
เออ
บ่แล้ว
โอ้ยเนาะ
มีแมสยังบ่
ทั้งหูฟังทั้งนั้นแล้ว
กลับไปเอากันตัว
แล้วกูไม่ได้มีอะไรเย็ดกูอ่ะ มึงควยไม่โคตรใหญ่อะ แล้วกูโดนเย็ดอ่ะเมื่อกี้ นิสัยแย่มากเลย เย็ดกูอย่างนี้หมาเมื่อกี้ แล้วโคตรเจ็บ ผมเจ็บ เจ็บ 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 ค่อยๆ ค่อยๆ
โอเค ถ่ายอยู่ ไปดูที่เขามีตังค์ไหม จะได้
เพราะเราเจ็บตูดแล้ว
เออ เข้าใจ เข้าใจ ไอ้ผมนึกว่าคนกำลังจะปล้นกันหรืออะไรกัน ผมก็เลยถามธรรมดา
เลวที่สุดเลย โจรคนนี้เลวมาก ผมไม่อายหรอก เพราะเขาน่าจะอายตัวเองมากกว่า มาดู มาดู
ไป ไปดู
แล้วพี่บอกผมทำไมตอนแรกพี่เรียกผมทำไม เห็นแล้ว แล้วพี่เรียกผมทำไม ผมเจ็บ คือผมลงได้ไม่รู้อ่ะ ไม่เพราะกูเย็ดแบบ อย่างกูเป็นหมาเลย กูเป็นคน
เพราะว่าเขาก็ไม่มีแล้ว จริงๆ ทำยังไงทีเนี้ย
ไม่ได้พี่ พี่ไม่โดนเย็ดพี่ พี่พูดได้นี่ พี่โดนเย็ดมันเจ็บ
พี่ผมมีแค่นั้นจริงๆ
เออ เห็นแล้วล่ะ
เห็นแล้วแหละ มันมีแค่นั้นจริง
ผมจะกลับบ้านยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย
แล้วพี่บอกเรื่องแต่แล้วก็จบแล้ว แล้วพี่เรียกผมทำไม
ขอกระเป๋าคืนได้ไหม
พี่เรียกผมทำไม ก่อนเย็ดเหมือนหมาเลยนะ กูบอกว่ากูเจ็บ กูเจ็บ มันก็บอก โอ๊ย พี่มีเงิน พี่มีเงิน เดี๋ยวพี่ให้
ไม่ได้บอกเลยครับ
พี่เป็นคน